เฮ้ยน้อง
ครับ
โต๊ะว่างวะเนี่ย
ว่างครับหัวหน้าได้เลยได้เลย
ฝากเคลียร์เฮ้ยเวลา มายิ้มให้ทำไม ในหัวใจพี่มันไม่ว่างแล้วเดี๋ยวแฟนพี่มาเว้ยเดี๋ยวแฟนพี่มาไอ้หนูนี่นี่นี่
ครับ
วันนี้นะ พี่เนี่ยจะขอแฟนแต่งงานเดี๋ยวจัดเซอร์ไพรส์ให้พี่หน่อยแล้วเดี๋ยวพี่ทิปให้หนักๆเลยน้อง
ได้เลยครับเดี๋ยววันนี้ผมช่วยพี่ทุกเรื่องเลยครับ
แต่ดวงมาว้าว
ตามสบายครับพี่ตามสบายนะ
รอเลยรอเลย
Baby รอนานไหมคะแต
ไม่นานเลยจ้ะเพิ่งมาถึงเลยเออ
ง
เฮ้ยเอ้ยไอ้น้อง
ครับ
เก็บโต๊ะหน่อย
ได้ครับ
มาแล้วเดี๋ยวจะเอาโต๊ะนี้แหละสบายเลยเฮ้ยอย่าไปไหนอะ
เอาก็พี่ให้ผมเก็บโต๊ะนี่ฮะ
เก็บโต๊ะไปถึงว่าเคลียร์โต๊ะเอาให้ของมันว่างๆกูจะได้นั่งกินกับแฟนได้ไง
อ๋อเก็บโต๊ะเก็บของบนโต๊ะ
ก็กูพูดผิดตรงไหนอะ
โอเคโอเคผมเข้าใจแล้วครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
เออ
โทษนะคะ
ครับ
น้ำหก
อ๋อได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมจัดการให้ครับเดี๋ยวผมขอเก็บโต๊ะก่อนนะฮะ
ไอ้นี่ร้านนี้ ดนตรีดีดนตรีดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูคอยดูเลยคอยฟังเลยจ้ะ
เราฟังเลยอ่ะ
เออ
เมื่อกี้คุณผู้หญิงว่าไงนะฮะ
น้ำหกค่ะ
อ๋อได้ครับ
ป้าฉันไม่มองเธอหรอกฉันมากับแฟนค่ะแหม
มาแล้วครับ น้ำหก
ไม่ใช่เฮ้ยมึงเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะคนละหกค่ะ
อ๋อขอโทษครับเข้าใจผิดแป๊บเดียวครับ
มันมึนๆไอ้นี่แต่จริงๆมันน่ารักนะมันเป็นเด็กน่ารัก
มันหลายดอกเหมือนกันนะคะที่รัก
เอ อ
มาแล้วครับ
โอ้ยไอ้อุ่น คือน้ำหกเนี่ยหมายถึงน้ำมันหกบนโต๊ะ
อ๋อไม่ใช่ ฝั่งนี้หกฝั่งนี้หกฮะ
จะมาแดกมันอูดหรือไงเฮียมึงเห็นกูเป็นอะไร
คนละหกค่ะ
คนละหก
งั้นเดี๋ยวไปเอามาอีกหก เดี๋ยวกูรอเลยเอามาอีกหก
เอางี้
ครับ
ไม่ต้องละมึงต้องไม่ต้องอะไรละมึงเอาไปเก็บและมึงเอาเมนูขอกูขอเมนูหน่อย
อะไรนะฮะ
ขอเมนูหน่อย
โอ้ไม่ได้ฮะ
ทำไมอ่ะ
เมนูมันของที่ร้านอ่ะพี่พี่เอาไปผมก็โดนเจ้านายด่าดิ
หมายถึงว่ากูจะแดกข้าวกูจะแดกอาหารเนี่ยจะกินกินอาหารเนี่ยกูขอเมนูมาดูเมนู
อ๋อ อ๋อจะเปิดเมนูอ่านแล้วสั่งไม่ได้จะเอากลับบ้าน
ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเคครับเข้าใจครับเดี๋ยวจัดการให้ครับพี่เดี๋ยวจัดการให้
โอ้
น้ำนี่เอาเก็บก่อนเนาะเอาเก็บก่อนเนาะ
โอ้ย
ย
โอเคโอเค
นี่เมื่อไหร่กว่าจะได้กินคะเนี่ยนานเหลือเกิน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จัดการมึงไม่ต้องมึง มึงมาคุยกับกูตรงนี้
อะไรฮะ
เดี๋ยวพี่จะสั่งสอนมันหน่อย
ได้ฮะได้
ได้ได้ค่ะ
เอางี้ มึงไม่ต้องดูแลอะไรกูแล้วนะเอางี้มึงไปเอาแหวนที่กูฝากไว้แล้วก็ดับไฟนะ
อ่า
พอดับไฟเสร็จเซอร์ไพรส์ก่อนแต่งงานเลย
รับทราบครับเดี๋ยวผมจัดการให้
โอเค
สบายหายห่วงครับ
อันนี้เอาคมๆนะ
ครับผม
โอเคได้เลยได้เลย อะไร
คุยอะไรอะเตงนานจังเขาหิว
ไม่มีอะไรหรอก สั่งสอนไม่เฉยไอเด็กพวกนี้ต้องต้องพูดคุยกับมัน
อุ๊ย
อุ้ย เตงไฟดับ เตงไฟดั มันน่ากลัวนะ
คิดไม่ถึงเลย คิดไม่ถึงจริงๆว่าภาพวันนี้ มันจะเป็นแบบนี้ ภาพที่ มึงเป็นใครเนี่ยเยี่ยมาขอแข่งงานก็ทุยทุยทุย มึงเอาแหวนมาให้กูกูจะเซอร์ไพรส์ก่อนแต่งงานมึงจะไปขอแต่งงานแฟนกูทำไมเนี่ย
ก็พี่บอกผมว่าปิดไฟไฟดับปุ๊บขอแต่งงานทันทีนี่ผมกระชับเลยนะครับตรงเนี้ย
อุ่น
แต่งค่ะ
เอาเธอเธอจะไปเคิร์มตามมันทำไมเนี่ย
คือมันมีความจริงอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่เคยได้บอกพี่เลยว่าหนูแอบชอบน้องเขามานานแล้วแล้วช็อตน้ำหกเมื่อกี้เนี้ยก็ทัดใจหนูมาก ไปจดทะเบียนกันจ้ะ
เอา
ไปครับไปครับ
ไปจ้ะ
เอ้ย
ไปก่อนนะครับไปก่อนครับทางออกอยู่ทางนี้ครับ
ไปจ้ะ ไปจ้ะ มาจ้ะ ยินดีจ้ะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ไปค่ะที่รักไปค่ะ
แต่งงานครับแต่งงานแต่งงาน
โธ่ โธ่ ยังว่างอยู่ไหมจ๊ะ